คุณคิดว่าผิวหน้าเนี่ยจะสดชื่นได้กี่ครั้งในหนึ่งวัน 1 2 หรือ 3สำหรับขวัญมีมากกว่านั้น
ใหม่ KA White Foam ปริมาณโฟมพอดีไม่มากไม่น้อยไป ล้างหน้าทุกครั้งผิวหน้าก็ไม่แห้งตึง ด้วย Multivitamin Action ผิวดูนุ่มกระจ่างใส สะอาด
ผิวหน้าดูสวยสดชื่น
ใหม่ KA White Foam ช่วยให้ผิวหน้าสะอาดสวยเนียนนุ่ม
สะอาดสดชื่นรู้สึกได้จริง
โอ้โห หลุดยันรากเลย เห็นรีวิวมาเยอะมาก วันนี้ได้มาละ เขาเป็นแผ่นแว็กแบบสำเร็จรูปของ The Original ตัวนี้เขาบอกต่อกันว่าใช้สะดวกและใช้ง่ายมาก และขนขึ้นช้ากว่าด้วย ปกติจะใช้วิธีการถอนแล้วโกนตลอดเลย ขนที่ขึ้นมาใหม่เป็นตอบ้างละ เป็นหนังไก่บ้างละ และขนก็ขึ้นไวเขาบอกว่าให้ทำความสะอาดผิวก่อน เช็ดให้แห้ง อุ่นแผ่นแว็กก่อนด้วยการถูไปถูมา และได้ trick เคล็ดลับจากคนที่ใช้ดีบอกต่อมาว่า ถ้าใช้ไดร์เป่าผมก็อุ่นไวกว่าและง่ายขึ้นด้วยนะ เราเลยใช้วิธีลัดเสร็จแล้วแล้วแปะแผ่นแว็กลงไปลูบให้สนิทแนบชิดดึงย้อนไปทิศทางแนวเส้นขนหลุดยันรากเลย ก็บอกนะว่าถ้าดึงแล้วขนหลุดไม่หมดให้ใช้แผ่นเดิมซ้ำได้ เนียนมากทำให้ชีวิตง่ายขึ้น 300%ต้องไปหาตามบ้างแล้วไหม
The Original
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อ ไม่มี บอกลาจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน 7 วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
ไม่ชุดพิเศษใส่ไก่
พิเศษใส่ไข่
ใส่ไก่
หมายถึงไข่
ไก่
ไข่
ไก่
ไข่
ไก่ฟรี
ฟรีวิงแซบ1ชิ้น เมื่อสั่งชุดพิเศษใส่ไก่แค่ 99 บาท ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ที่ KFC
โรออนหอมที่ใช้ทาแป๊บเดียวก็เปียกเพราะไม่ปกป้องเหงื่อ ต้องนีเวีย Cool Powder ใหม่ ไม่ใช่แค่หอมสดชื่น แต่ยังช่วยปกป้องเหงื่อยาวนาน เปลี่ยนเลยไหมนีเวีย Cool Powder ใหม่
Nivea Men. It starts with you.
เพราะทุกการจุดประกาย คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน 3 เท่า ผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง 10 เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
เบื่อกันหรือยังกับโฆษณากวนใจ กดข้ามเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ตอบโจทย์สายตระหนี่แบบเราเกต168 Shop บริการแอปพรีเมียมราคาย่อมเยา YouTube Premium ไม่เป็นไร เพราะ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 39 บาทเท่านั้น รวดเดียว 6 เดือน เพียงแค่ 398 ฟรีสติกเกอร์คันแลนและพี่จอง รวดเดียว 1 ปี เพียงแค่ 699 ฟรีสติกเกอร์น้องหมูเด้งสุด cute Spotify ลดครึ่งราคาทั้งร้าน Netflix ถูกสุดแค่ 15 บาทเท่านั้น ลดยกร้าน ให้มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ที่เกต168 Shop บริการดีตลอด 24 ชั่วโมงช็อปเลย